เสียงอาขยานจากแบบเรียนภาษาไทยของเด็กๆในโรงเรียนดอยก่อวันแสดงให้เห็นถึงการให้ความสำคัญกับการเรียนภาษาไทยซึ่งกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ได้กำหนดให้โรงเรียนตามฐานที่มั่นต่างๆต้องสอนการอ่านเขียนภาษาไทยให้กับเด็กๆเพราะกองกำลังกู้ชาติต่างมีเขตติดต่อกับภาคเหนือของไทย เช่นเดียวกับการสอนภาษาไทย SSA ได้กำหนดให้มีการสอนภาษาไตหรือภาษาไทยใหญ่ด้วยเพื่อให้นักเรียนชาวไทยใหญ่ได้ภาคภูมิใจในภาษาของตนเองซึ่งทางการพม่าได้สั่งห้ามโรงเรียนในรัฐฉานสอนภาษาไตให้กับเด็กๆเพื่อทำลายสำนึกในความเป็นชนชาติของชาวไทยใหญ่ภาษาไตจะมีการแอบเรียนกันในวัดไทยใหญ่แต่ในกองกำลังกู้ชาติพระและสามเณรกลับต้องเข้าแถวเข้าโรงเรียนเพื่อเรียนหนังสือเช่นเดียวกับนักเรียนคนอื่นๆเนื่องจากวัดถูกตั้งขึ้นใหม่จึงไม่ได้เป็นศูนย์กลางของความรู้เหมือนกับโรงเรียน กองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ได้ตั้งโรงเรียนเพื่อสอนลูกหลานชาวไทยใหญ่ตามฐานที่มั่นต่างๆจำนวนทั้งสิ้น 52 โรงโดยจัดให้มีการเรียนการสอนวิชาความรู้ที่จำเป็นเช่นวิชาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาไทยภาษาไทยภาษาอังกฤษรวมทั้งการสอนวิชาประวัติศาสตร์ไทยใหญ่เพื่อให้ลูกหลานได้รู้เรื่องราวของบรรพบุรุษ
ก็กำลังสอนวิชาภาษาไทยใหญ่ค่ะ ก็เป็นพยัญชนะของไทยใหญ่ค่ะตอนนี้
อาจารย์อธิบายเลย
ก็จบแล้ว
สอนครับ พยัญชนะมีกี่ตัวอะไรยังไงในการเนี้ยชั้นเนี้ย
ก็พยัญชนะของไทยใหญ่ก็จะมี 20 ตัวค่ะ ที่เรียนที่ตรงนี้ค่ะ ก็เริ่มแรกของอนุบาล A1 กับ A2 ก็จะต้องเรียนรู้ พยัญชนะก่อน อย่างเช่นภาษาอังกฤษก็เรียนพยัญชนะก่อน แล้วก็คณิตศาสตร์ก็จะเป็น1 ถึง 10 ก่อนค่ะ ก็นี่ของอนุบาลค่ะ ก็จะเรียน เพลงบ้าง เกมบ้างอะไรเงี้ยพวกนี้ค่ะ
อายุเท่าไหร่
ออกเป็นพยัญชนะของไทยใหญ่ค่ะนี่จะออกเสียงก้าแปลว่าไก่แล้วก็เนี่ยออกเสียงข้าแปลว่าไข่แล้วก็นี่ง่าแปลว่างูแล้วก็อันนี้จ้าแปลว่าช้างแล้วก็นี้ซ่าแปลว่าแสงค่ะแล้วก็อันนี้ง่าแปลว่าต้นโพค่ะ
แม้ว่าโรงเรียนแห่งนี้นะครับจะได้เปิดทำการเรียนการสอนตามแบบฉบับของชาวไทยใหญ่แต่ว่านักเรียนที่จบจากที่นี่นะครับจะไม่สามารถที่จะไปเรียนต่อยังรัฐฉานประเทศพม่ารวมถึงข้ามฝั่งไปเรียนยังประเทศไทยครับ ภาษาไตมีการออกเสียงใกล้เคียงกับภาษาไทยแต่มีลักษณะการเขียนที่แตกต่างและมีตัวพยัญชนะที่น้อยกว่ากองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ได้ให้นักวิชาการรวบรวมลักษณะการเขียนและรูปประโยคของภาษาไตให้มีมาตรฐานมากขึ้นเนื่องจากสำเนียงการออกเสียงของชาวไทยใหญ่ในรัฐฉานจะแตกต่างกันไปตามภาคต่างๆ
แผนการเนี่ยเขาก็มีไว้ เมื่อเร็วอันเขากุ้มทิ้งไว้ในนาทีเนี่ยโรงเรียนมี50โรงเรียน50โรงเรียนเนี่ยเป็นในอาเซียนเขากุ้มทิ้งไว้ แล้วก็เขายังอ่านเอาหลวนที่ไหนเนี่ย สอนเจ้าทั้งปุ่น เขายังอ่านเอามาสอนทิ้งเอาจริงเนี่ย ก็เบอร์เขามีเวลาสอนเก๋ทั้งปุ่นเนี่ย เขายังอ่านเอามาสอนเขาจริงกันเนี่ย สอนเขาจริงกันแล้วสั่งว่าเขาจบจริงเขาจริงแน่เนี่ยเขาก็ เด็กคัดเลือกก้นอัน แขนมัน หาตั้งไอ้จังสูงแทง ตั้งนอก อันนี้เป็นแผนการอาเซียน
โรงเรียนตามฐานที่มั่นของกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่จะเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงม.6 แต่ถึงแม้จะผลิตนักเรียนออกมาแล้วหลายรุ่นแต่นักเรียนเหล่านี้จะขาดโอกาสที่จะศึกษาในระดับที่สูงขึ้นในรัฐฉานหนทางเดียวที่จะทำให้เด็กๆศึกษาต่อได้คือการข้ามพรมแดนเข้าไปยังฝั่งประเทศไทยและสอบเทียบความรู้กับโรงเรียนตามแนวชายแดน แต่ถึงอย่างนั้นเจ้ายอดศึกในฐานะผู้นำกองกำลังกู้ชาติก็ได้เตรียมที่จะหาวิธีส่งเด็กที่เรียนเก่งไปศึกษาต่อยังต่างประเทศเพื่อกลับมาพัฒนากองกำลังกู้ชาติให้เข้มแข็งขึ้นและจะเป็นพลังในการกอบกู้รัฐฉานต่อไป
แผนการเนี่ยเขาก็มีไว้ เมื่อเร็วอันเขากุ้มทิ้งไว้ในนาทีเนี่ยโรงเรียนมี50โรงเรียน50โรงเรียนเนี่ยเป็นในอาเซียนเขากุ้มทิ้งไว้ แล้วก็เขายังงานเอาหลวนที่ไหนเนี่ย สอนเจ้าทั้งปุ่น เขายังงานเอามาสอนทิ้งเอาจริงเนี่ย ก็เบอร์เขามีเวลาสอนเก๋ทั้งปุ่นเนี่ย เขายังงานเอามาสอนเขาจริงกันเนี่ย สอนเขาจริงกันแล้วสั่งว่าเขาจบจริงเขาจริงแน่เนี่ยเขาก็ เด็กคัดเลือกก้นอัน แขนมัน หาตั้งให้จังสูงแทง ตั้งนอกแทงอันนี้เป็นแผนการอาจี
การทำร้ายชาวไทยใหญ่ของรัฐบาลพม่าทำให้มีการอพยพมาพึ่งพิงกองกำลังกู้ชาติมากขึ้นและทำให้นักเรียนมีจำนวนมากขึ้นเป็นเงาตามตัวโดยส่วนหนึ่งเด็กๆเหล่านี้จะกำพร้าพ่อแม่จนทำให้ SSA ต้องตั้งศูนย์พักพิงสำหรับเด็กกำพร้าขึ้นในโรงเรียนด้วย สภาพภายในรัฐฉานที่รัฐบาลกดขี่ชาวไทยใหญ่ทำให้เด็กๆเหล่านี้ไม่ค่อยมีโอกาสที่จะได้เรียนและเมื่อเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของกองกำลังกู้ชาติจะได้เห็นเด็กที่มีอายุมากนั่งเรียนกับเด็กที่มีอายุน้อยกว่าในชั้นเรียนเดียวกันเพราะต้องเริ่มเรียนในระดับพื้นฐานใหม่ทั้งหมด
ใช่ครับบางคนเขาก็กำพร้าพ่อแม่จริงๆนี่ก็ อีกจำนวนหนึ่งก็คือเขาพลัดพรากจากพ่อแม่เขา เขาก็ไม่ทราบชะตากรรมของพ่อแม่เขาว่าอยู่ยังไงนะฮะ อันนี้ก็เป็นเด็กที่ คือเขา ถ้าเกิดถามเขาเนี่ยเขาอาจว่าอาจจะตอบว่ามีพ่อแม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่เขาก็ไม่รู้ว่าพ่อแม่เขาอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
การขยายพื้นที่ปฏิบัติการของกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ออกไปถึง65%ของพื้นที่ทั้งหมดของรัฐฉานย่อมหมายถึงจำนวนผู้อพยพที่จะตามติดมามากขึ้นกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่จึงเตรียมที่จะขยายโรงเรียนในฐานที่มั่นออกไปให้มากขึ้นแต่อนาคตของเด็กน้อยชาวไทยใหญ่เหล่านี้จะได้มีโอกาสทางการศึกษาไปอีกนานแค่ไหนย่อมขึ้นอยู่กับความเข้มแข็งของกองกำลังกู้ชาติด้วยเช่นกันวิเชียรหลงละเริงถ่ายภาพ Worarath Poosathong รายงาน